คนมีลูกเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนชมพู่นี่แหละก็ทำงานก็ไม่ได้ว่าจะยาวนานป๊าปป๊าถ้าออกมาแล้วไม่ยาวนานเอาลูกออกมาด้วยอ๋อแต่ถ้าวันไหนไม่ได้ลูกออกมาที่บ้านมีหน้าที่จะต้องส่งภาพนิ่งและคลิปวิดีโออัปเดตให้หนูดูทั้งวันทั้งวันหรือไม่ก็ถ้าเขาไม่ส่งมาเขายุ่งจริงๆหนูก็ส่องกล้องวงจรปิดที่บ้านเานาง่วงครับวันนี้พี่บอยลูกงอแงไหมคะยังเยังน่งไมครับไม่งอแงเลยทาราจะมีร้องแค่3ามอย่างแฮมเพอร์เต็ม หิวแล้วก็ง่วงหายใจเข้าก็ทาราหายใจออกก็ทาราจนลืมคนข้างๆเลยจริงมับีหนูลืมบีหรอจะอเก็ไม่ได้ลืมหรอกแต่ว่าบางทีด้วยงานที่มันยุง่งหรือว่าความเหนื่อยที่เราเลี้ยงลูกกันสองคนเนี่ยก็อาจจะมีแบบว่าลืมกันบ้างแต่บุโกสอนไว้บุโกเคยพูดคํานี้ไว้ว่า,วาเราลืมสาได้แต่สาห้ามลืมเราเราต้ <c oughs> องมีวิธีที่ทําให้เขาเนี่ยไม่ลืมเราเพราะเรามีเสน่ห์ของเรารักเมียไหม ฟังจ้า ทำงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับไปจัดให้นะจ๊ะบายลูกบาบยจริงจริงนะพู่อกับบอยอ่ะเป็นคู่ที่น่ารักมากมคือเขาบอกรักกันตลอดแตอหนูว่าจะมีกฎกันเลยเวลาออกนอกบ้านอ่ะต้องหอมกันทุกวันต้องบอกรักบอกคิดถึงต้องเติมเต็มซึ่งกันและกออันในทุกๆวันเหมือนชีวิตคู่มันเหมือนภาษาภาษาพูดอย่างเดียวไม่ได้ภาษากายต้องร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังไว้นะชีวิตคู่เนี่ยหนูว่าจะชีวิตคู่ผู้ชายไม่ได้ต้องการอะไรมากมายก็คือบางทีเข้าบ้านอ่ะก็ต้องการอะไรที่แบบเลื่อนหูคำพูดเพราะๆไม่ใช่แบบไปไหนมา ทำอะไรมันก็ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องบอกว่าเหนื่อยไหมวันนี้ลูกเหนื่อยไหมบีลูกงอแงหรือเปล่าภาษากายก็หอมบ้างอะไรบ้างเอาจิร์ตต้องดีเอาทักมุดมาหากันหรือว่าเดินไปกอดหากันแล้วแบบตีจมูกขึ้นมาแล้วมันไม่ดีอะดีมากทุกอย่างมันลงเลยนะรู้สึกว่าเฮ้ยพกกมาสักพักหนึ่งก็จืดเหมือนกันแฮะไปเห็นรีวิวใน Facebook จอก็อุ๊ยทำไมเขาใช้เพิ่มความแบบความมีเสน่ห์ล่ะก็เลยแอบแอบก่อนนะสั่งด้วยเอาสีดำมาใช้คืนนั้นลองซิไอที่เขาบอกว่าใช้แล้วสามีไได้้้้กกินนแแแแลลลววมัจะบบบบเปปี่ยรูสึ เป็นยังไงลองใช้เขาทักทําไมวันนี้นอนข้างๆกันแล้วตัวหอมหนูเปลี่ยนครีมเหรอเปลี่ยนน้ำหอมเหรอแล้ว<อ>ก็เลยแอบใช้แต่แต่ตอนนั้นจนตอนหลังเขามารู้ว่าอา้าวเคล็ดลับที่เราโดมอยู่ตลอดเวลาก็คือมาดามฟินนั่นเองแต่ทําไมถึงมาชอบมาดามฟินหนึ่งเลย กลิ่นหอมมากเพราะว่าเขาเป็นหัวน้ําหอมฝรั่งเศสเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเขามีการรับรองจากถาบันอิฟราของสวิตเซอร์แลนด์ว่าเป็นน้ําหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขวดเดียวกันชุมพูฉีดกลิ่นหนึ่งพี่เอฉีดกลิ่นหนึ่งพี่เมียวฉีดกลิ่นหนึ่งคือรถเมียฉีดกลิ่นเพราะพอมาโดนกับเหงื่อของใครของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของใครของมันในแต่ละคนไม่เหมือนกันนอกจากจะหอมแล้วสนุกเขาสามารถผสมกลิ่นกันได้ซึ่งที่บ้านเรามีเซต วดอย่างเงี้ยผสมเป็น12กลิ่นได้อะผสมกันไปผสมกันมาสนุกสนานจะตายพูดไปก็ไม่เห็นภาพหนูเอามาให้เห็นดีกว่าว่าผสมยังไงเปินิน f l e จะเซ็กซี่เย้ายวนเพิ่มเสน่ห์มากๆเลยตัวนี้ชมพู่ใช้แล้วชอบมากสามีทักคืออันนี้ใช่สามีทักคืออันนี้แล้วก็ฟินนินเลิฟก็จะเป็นหวานๆหอมๆนะแล้วก็ตัวใหม่ต้องบอกว่านี่ Summer รุ่น Summer นี่มีหลายสีมากๆแต่วันนี้แนะนำนะคะสีฟ้าเป็นฟินิชนะคะจะแบบสดชื่นสดชื่นสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแล้วทั้ง3าตัวเนี่ยก็คือจะผสมแบบไหนก็ได้ นี่ไงต้องบอกพี่เอไว้ก่อนว่าอยากกระโจนมาอยากระโจนมาหาดูนะเนี่นะคะผสมกับสีแดงนะอ่ะเขาก็จะอีกลิ่นหนึ่งอ่ะ ปกติถ้าถามผู้ชายนะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบสีแดงพี่แสีแดงหอมน่ารักหวานหวานขี้เล่นนะรถเมย์ชอบสีแดงแต่ถ้าจะให้ดีทาครีมเข้าไปด้วยสิคะอ่าเปโลั่นดอกไม้กลิ่นเฉพาะของมาดามฟินเช่นเดียวกันไม่ขายอันนี้ไม่ขายแพงไม่ขายนะคะที่ชมพูดชอบมากแล้วน่าจะเหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้ก็เลยก็คือเรื่องของราคาคือราคาไม่แพงและจับต้องได้ไงแล้วต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงใช้เยอะมากถ้าเห็นจากภาพนะคู่รักก็ใช้อภิญญาพี่เป๊กพุทจุ๋ยวีโดเมท่านคือไม่มีคู่ก็ใช้ สดก็ใช้เพื่อเพิ่มเสน่หให้กับตัวเองแต่อยากให้ซื้อเฉพาะในรายการเท่านั้นนะคะเพราะรว่าตอนนี้ของปลอมเยอะมากจ้ะ่ะ แมอยู่เนี่ยนะคะ2ขวดนี้นะคะปกติราคาเกือบ3,000บาทค่ะแต่วันนี้พิเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะรับฟรีไปอีก1ขวดวันนี้แถมตัวซัมเมอร์เนี่ยค่ะตัวสีฟ้าฟินิชไปด้วยนะคะต้องบอกว่ากลิ่นเนี้ยสดชื่นหอมมากๆเลยยังไม่พอแถมโลชั่นดอกไม้ให้อีก3หลอดค่ะวันนี้เท่ากับว่า2แถมสในราคาเพียง1990บาทเท่านั้นเองรับรองนะคะคุณจะได้มาดามฟินของจริงแน่นอนนะคะเสียเงินทั้งทีต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะย้ำเลยนะอย่าไปซื้อของปลอมซื้อในรายการนะเพราะว่านี ชมพูเนี่ยนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากนะคะคุ้มจริงๆในราคาที่จับต้องได้นะคะของดีไม่ต้องพูดเยอะก็มีรางวัลการันตีอยู่ละ